Oh baby, I think that I'm falling in love with you. หมดทั้งหัวใจยกให้เธอที่สำคัญ You are the one, yeah. อยากให้เธออยู่ขอเธออยู่อย่างนี้ตลอดไป เธอนั้นทำให้ฉัน feel good ข้างใน ตอนเวลาที่เธอหันมาที่ฉัน Oh, when you give me a smile, you know เธอทำให้ฉันต้องหวั่นไหว Yeah. Hey อยากบอกกับเธอว่าเธอน่ารักทำไง ก็ฉันมันคงไม่ดีพอสำหรับเธอ No, อยากจะให้เธอทั้งใจ แต่ไม่รู้ว่าเธอจะรับมันเอาไว้ Yeah. Oh baby, I think that I'm falling in love with you. หมดทั้งหัวใจยกให้เธอที่สำคัญ You are the one, yeah. อยากให้เธออยู่ขอเธออยู่อย่างนี้ตลอดไป Oh baby, I, Oh baby, I, Oh baby, I, Oh baby, oh baby, oh baby, I.
I love the way you call my name, oh baby. โอ้ทุกครั้งที่อยู่ใกล้เธอ go crazy อยากจะรักเธอทั้งใจ I just wanna give you my love. Oh baby, I think that I'm falling in love with you. หมดทั้งหัวใจยกให้เธอที่สำคัญ You are the one, yeah. อยากให้เธออยู่ขอเธออยู่อย่างนี้ตลอดไป
แล้วฉันจะไปทางไหนดีล่ะเนี่ย
นักเรียนใหม่เหรอ
อืมใช่
อืมงั้นน่าจะอยู่ห้องเดียวกับเราอ่ะ ปีสองห้องเอปะ
ใช่พอช่วยพาเราไปหน่อยได้ไหม
อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอ ตั้งแต่วันแรกเจอ ก็เผลอเอาไปคิดละเมอ พอรู้จักก็อยากจะทักทาย
อ้าวสันติกับนักเรียนใหม่ใช่ไหม เป็นไงมาไงถึงมาด้วยกันได้ล่ะ งั้นเข้าห้องเรียนก่อนเถอะเดี๋ยวครูจะแนะนำให้เพื่อนรู้จัก
วันนี้ครูมีเพื่อนใหม่มาแนะนำให้รู้จักนะจ๊ะ สวัสดีค่ะคุณครูแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่รักคุณนะคะ ดิฉันนางสาวธัญรัตน์ขุนทศค่ะ หรือเรียกชื่อเล่นว่าชินุ้ยก็ได้ค่ะ ดิฉันขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พวกมึงคบกันได้ไงวะ ตรงข้างทางเลย
นักเรียนคะเดี๋ยวครูไปห้องน้ำก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันคาบแรก
ล่าพวกแกรู้เปล่าอ่ะว่าเด็กนั่นเป็นที่ออกไม่ได้ของตัวเมื่อกี้ไง ใช่ฉันไม่ได้ยินมาว่ามันเพิ่งย้ายมาจาก
ทำไมจะต้องเดินแบบกับคอปเปอร์ของฉันด้วยนะ พวกแกไปสืบมาด้วยล่ะเดี๋ยวพลาดล่ะ โอเคป่ะ
นักเรียนคะวันนี้ครูมีโครงการมาให้นักเรียนทำนะคะจับคู่คู่ละ2 คนและมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่ต้องอยู่3 คนนะคะ จับคู่ได้เลยค่ะ
นี่เปียกปูนยังพออยู่เลย
ได้สิได้
หรือ คู่เราได้นะ
เราชื่อเปียกปูนนะ
ขวัญนะ เออ ผู้ชายคนเมื่อกี้
อ๋อมันเป็นนักกีฬาบาสของโรงเรียนอ่ะเขาเป็นคนที่เรียนเก่งมากเลยนะแถมยังหน้าตาดีอีกด้วย
แล้วทำไมเขาไม่คุยอะไรกับใครเลยล่ะ
อ๋อเมื่อก่อนอ่ะเขาเลิกกับแฟนอ่ะเขาก็เลยมีความหลังเกี่ยวกับเรื่องความรักอะไรแบบนี้อ่ะ
แล้วเขาคงเสียใจมากเลย
ใช่ใช่มันเสียใจมากเลยอ่ะ ไปไปกินข้าวกัน ข้อนี้ถูกไหมอ่ะ
ฉันว่าผิดนะ
มันต้องถูกสิ ฉันคิดได้แบบนี้นะ
เชื่อฉันสิผิด
มันถูกนะ
อืม
เปียกปูน มีอะไรให้เราช่วยไหม
ไม่มีอ่ะ
แต่ดูเหมือนว่าเธอจะคิดอะไรไม่ออกนะ
นี่นายต้องการอะไรกันแน่อะ
เอ๊ะ เราแค่คิดว่าเราอาจจะช่วยเธอได้นะ
ไม่จำเป็นหรอก
เดี๋ยวเราช่วยเธอได้จริงๆนะเปียกปูน
พอสักทีเถอะ เราไม่ต้องการอะไรนายช่วย เราคิดเองได้
เปียกปูนไม่ต้องการแต่ฉันต้องการนะ
ใช้สมพงษ์ไปไหนอ่ะ รอฉันด้วยสิ ใช่สมพงษ์รอเราด้วยสิ เราตามนายไม่ทันแล้วนะ
เปียกปูน
นี่นายทำแบบนี้นายต้องการอะไรกันแน่อะ
เอ๊ะ เปล่า งั้นถ้าเราชวนเธอไปทานข้าวเธอจะไปด้วยกันไหมอะ
โอ้สมพงษ์นี่นายชวนเปียกปูนไปดินเนอร์เหรอ เป็นไปได้
สมพงษ์บอกตรงๆนะว่านิสัยเราเข้ากันไม่ได้อะนายเข้าใจเราใช่ไหม
ทำไมนิสัยเราถึงเข้ากันไม่ได้
นอกจากเรียนแล้วนายยังต้องการอะไรอีกบ้างอ่ะ นอกจากเรียนนายก็เอาแต่เรียนแล้วก็เรียน
เราก็สนใจเปียกปูนไง
วิตาย นายสารภาพรักกันชัดๆฉันเสียใจนะ
ว่าทำไมต้องเป็นเธอ รู้แค่ว่าเราชอบเธอไปแล้วอ่ะ เธอเป็นคนร่าเริงสนุกสนานและที่สำคัญ เวลาเธอยิ้มเธอน่ารักดีอะ
งั้นถ้านายพยายามเปลี่ยนตัวเองได้สักวัน ฉันก็อาจจะคบกับนายสักวัน แต่คงไม่ใช่ตอนนี้หรอก
นาย นาย
โทษทีนะเราอ่านหนังสือใจหลับเมื่อกี้เลย นั่งก่อนดิ
ไม่เป็นไร เราหาหนังสือที่ทำรายงานได้แล้วนะ เอาเป็นว่าพรุ่งนี้เราค่อยลงมือทำกัน
อืม
มีเรื่องไม่สบายใจอะไรหรือเปล่า
อืม
มนุษย์ชอบฝืนกับความรู้สึกตัวเองว่าไหม ทั้งที่ว่ามันไม่อยากจะให้เป็นแบบนั้น
อืม
เราจะบอกอะไรให้นะ ความรักในวัยรุ่นน่ะ เป็นวัยที่อยากรู้อยากลอง นายไม่ควรจะตั้งความหวังกับความรักมากเกินไป เรายังยืนยันคำเดิมนะว่าอยากให้นายกลับเป็นเหมือนเดิม
นี่เธอใช่ปะที่เป็นแฟนของคอปเปอร์อะ
เอานะ เราแค่เป็นเพื่อนของคอปเปอร์น่ะ
แล้วทำไมถึงตัวติดกันตลอดล่ะ
อย่ามาเรื่องมันชนะ เธอน่ะควรจะสำนึกไว้ด้วยว่าเธอน่ะเป็นคนบอกเลิกคอปเปอร์เอง
ใจเย็นๆก่อนนะ
ที่เด็กใหม่ฉันขอเตือนเธอไว้เลยนะว่าอย่ามายุ่งกับคอปเปอร์ของฉันถ้าขืนเธอมายุ่งกับคอปเปอร์ของฉันอีก เธอเจอดีแน่ รู้แล้วล่ะ Let's go เฮ้ยทางนี้เลยเฮ้ยแกเฮ้ยโทษทีโทษที เร็ว
ไม่ต้องกลัวนะ ถึงไงเธอก็ยังมีพวกเรา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไง
ไง
เป็นอะไรหรือเปล่าทำหน้าอย่างนั้น
ก็เปล่าหรอก
ผมไม่เก่งนะ
งั้นนายก็นะว่าทำไม
ก็พอประมาณ
แฟนเก่านายนี่ก็ดุเหมือนกันนะคอปเปอร์
ก็ใช่ แต่เราต้องขอโทษนะที่ทำให้เธอต้องเดือดร้อน
ไม่ต้องขอโทษเราหรอกมันไม่ใช่วัน
ถึงยังไงเราก็ต้องขอโทษอ่ะ ถ้าเกิดพรุ่งนี้มายุ่งกับเธออีก ขอให้บอกเรานะจะได้ไหม อย่ามามาก ยิ้มดีกว่านะชูวี่ น่ารักกว่าเยอะเลย อย่างนี้ค่อยช่วย ใกล้ถึงเวลาเรียนแล้วกัน
แกไปห้างมา กางเกงสวยมากเลยอ่ะกางเกงอ่ะเออเจฟ อุ้ยอุ้ยอุ้ยจริงเหรอ
นี่เด็กใหม่นี่
นี่
ที่เป็นคนคอปเปอร์ไง
การโอเคป่ะโอเค
จัดไปยังเสีย
นี่ยีเด็กใหม่ ฉันเตือนเธอแล้วใช่ไหม ที่อย่ามายุ่งกับคอปเปอร์ของฉัน
เราก็อยู่ของเราปกตินี่
ปกติอะไรเมื่อเช้าฉันเห็นเธอนั่งคุยคอปเปอร์อยู่แหม สนิทสนมมากกว่าเพื่อน
คือเรา
ไม่ต้องมาพูดอะไรทั้งนั้นรู้แล้วล่ะจัดการมันได้ โอ๊ย
เฮ้ย ตอนนี้ฉันจะรายกาจขึ้นทุกวันแล้วนะ
เกี่ยวอะไรด้วย
เพราะเขาเพื่อนฉัน ฉันก็ต้องปกป้องเพื่อนฉันสิ
ใช่ ฉันว่าทางที่ดีเธอควรเลิกยุ่งกับซินวี่และคอปเปอร์ได้แล้วนะ
มากเกินไปเลยนะ
บีบี
เปอร์
เธอทำร้ายพวกเราทำไม
เราเปล่าทำนะ
เปล่าอะไรเธอก็เห็นกันว่าอะไรเป็นไร
ก็ไอ้เนี่ยมาว่าบีบีก่อนอ่ะ
ก็มันจริงนี่ ไม่งั้นเธอจะมาหาเรื่องซินวี่ทำไมล่ะ
คอปเปอร์
พอบีบี ยังไงเราก็ไม่กลับมาพบเธอหรอก
ก็ยีเด็กใหม่นี่ใช่ไหมเธอถึงได้พูดแบบนี้
ใช่
คอปเปอร์ฉันตรงไหนเธอถึงได้เลิกมันอ่ะ
ทุกอย่างอ่ะแต่ที่สำคัญเขาจริง ใจดีกับทุกคน
บีบีไม่สามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงใจคอปเปอร์ได้เลยใช่ไหม ก็ได้ และสักวันคอปเปอร์จะเสียใจ ที่ไม่เลือกฉัน ลูลูลาล่า let's go
ป้าสรุปว่าเธอชอบซินวี่จริงจริงใช่ไหม
พวกเธอเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่อง สรุปว่าเธอชอบซินวี่จริงๆใช่ไหม
ใช่แน่ๆ เธอสองคนชอบกัน
เฮ้ยพวกแก กินไม่ทันตะวันป้า ไม่ทันตะวันเหรอ
เพราะแค่เพียงหลับตา ก็เห็นภาพเธออยู่อย่างนั้น ยังไม่มีสักคืน ที่ฉันจะลืมว่ายังคง
เขาไม่บอกนะตัวเอง
ไม่บอก
หากฉันใช้สมองจดจำเรื่องราวก็ยังพอจะลืมเธอได้ แต่ฉันใช้ หั ใจ เก็บความทรงจำเรื่องของเรา
สมพงษ์นายช่วยอธิบายตรงนี้ให้เราหน่อยดิเรายังงงๆอยู่เลย
ก็เมื่อวันก่อนเราอธิบายไปสองรอบแล้วนี่
เอ๊ะเดี๋ยวนี้นายกล้าทำร้ายฉันเหรอ
ทำไมอ่ะแต่นิดแต่หน่อยก็ไม่ได้
นายเปลี่ยนไปมากเลยหรือเปล่าเราปรับตัวแทบไม่ทันน่ะ
ก็ทำตัวให้จินหน่อยดิไหนไหนอ่ะ
ตรงนี้ไง
ไม่เจ็บอย่างฉันใครจะเข้าใจ ว่ารักน่ากลัวเท่าไร กี่คนที่เขามาดีมากมายแต่สุดท้ายหลอกกันทุกทีมันหมดไปแล้วทุกความรู้สึก ไม่อยากรักใครในวันนี้เธอ ช่วยบอกกับฉันที ว่ารักแท้มีอยู่จริง ฝันร้ายอย่างเดิมซ้ำๆกับทุกคนที่ผ่านมา ฝันร้ายอย่างเดิมซ้ำๆสุดท้ายก็จมน้ำตา ถ้าเวลา จากวันนี้เธอทำให้ฉันหายดี ก็คงตื่นจากฝันที่มันร้ายไม่เจ็บอย่างฉันใครจะเข้าใจ ว่ารักน่ากลัวเท่าไร
ก็แค่น้ำตาที่มันไหลแค่นอนพักไม่นานมันก็สางไหม หยดที่เสียให้กับเธอไปบอกเลยฉันก็แค่เสียใจแต่ไม่แคร์
นี่ซิวี่ เราชอบเธอนะซิวี่ ถึงกับอึ้งเลยเหรอ
เปล่า ก็นายเล่นมาพูดซะแบบนี้ เราก็เลยตกใจน่ะ
ตกใจว่าเขิน เราแค่อยากให้เธอมั่นใจว่าเรารู้สึกกับเธอ
เราก็ชอบนายเหมือนกัน
น่ารักแท้
Oh baby, I think that I'm falling in love with you. หมดทั้งหัวใจยกให้เธอที่สำคัญ You are the one, yeah. อยากให้เธออยู่ขอเธออยู่อย่างนี้ตลอดไป